ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่กำลังติดตามชมคลิปนะครับ ตอนนี้มีเรื่องเล่านะครับตอนนี้ก็ได้ชื่อช่องแล้วนะช่องชื่อว่าตอนนี้มีเรื่องเล่านะครับก็ ถ้ามันช่องชื่อไม่ดีค่อยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชื่อแล้วกันเนาะเอาเป็นว่ามาเจอเพื่อนๆนี่เป็นคลิปเป็นช่วงๆที่อยากจะคุยแล้วกันเนาะ ตอนนี้มีเรื่องคุยใช่ไหมไม่ใช่ตอนนี้มีเรื่องเล่าครับขนาดชื่อช่องยังผิดเลยเนาะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์ก่อนนะแป๊บนึง เพราะว่าพอดี มาอัดคลิปอยู่ข้างนอกนะครับตัวนี้ อาจจะเสียงดังหน่อยนะตอนนี้ เดี๋ยวเรามา update ราคาเหรียญ ACT ดีกว่าครับวันนี้ก็มาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูก็คือเป็นเช้าวันอังคารที่1มีนาคมนะครับเป็นวันใหม่ของเดือนใหม่นะครับก็คือตอนนี้ก็เวลาประมาณ8โมงเช้า9นาทีนะครับ ที่บ้านผมตอนนี้ก็คือพอดีไปส่งลูกชาย2คนนะครับแล้วก็มานั่ง จิบกาแฟก็เลย อัดคลิปให้เพื่อนๆเลยดีกว่าเพราะว่าเมื่อคืนก็มีเรื่อง ที่น่าสนใจอยู่นะครับตอนนี้ดูไลฟ์สดนะครับก็ตอนนี้ก็คืออุณหภูมิที่อยู่แถวบ้านผมนี่คือประมาณสัก19องศาครับอาจจะเย็นหน่อยนะตอนนี้แต่ก็เย็นๆสบายๆครับช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวมา update ราคา ACT ดีกว่าครับตอนนี้8โมงเช้า9นาทีนะครับเมื่อคืนนี้ครับถ้าคนที่ได้ดูไลฟ์สดนะครับก็จะได้เห็นทั้งตัวอย่างนะครับการเล่นเกมนะครับของ GameFi ครับของ RPS Fight นะครับซึ่ง ในความรู้สึกผมก็คือผมค่อนข้างจะ Amazing นะครับค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ตอนแรกที่ผม รู้ว่าเขาจะทำ GameFi ออกมาก็คือเป็นเกมเป่ายิงฉุบเป็นเกมวิ่งแข่งกันเนี้ยประมาณนี้ครับก็คือผมก็มองอีกแบบหนึ่งนะว่าเป่ายิงฉุบแล้วเอาเหรียญ ACT กันเลยหรือเปล่านะครับระหว่างผู้เล่นนะครับ หมายถึงว่าเหมือนกับปั่นแปะปั่นอะไรกันไปประมาณนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันเป็น GameFi จริงๆนะครับเราสามารถที่จะสะสม NFT เวลาที่เราทอยเต๋าทอยอะไรต่างๆได้ไงเพื่อนๆก็ค่อยติดตามรายละเอียดของ GameFi ตัวนี้แล้วกันเนาะของ RPS Fight เนาะ ก็คือ น่าสนใจครับเกมนี้ขนาดผมนี่ไม่ค่อยเล่นเกมนะผมยังอยากจะเล่นเลยนะตอนนี้มันเป็นเกมที่เราเคยเล่นสมัยเด็กๆนะครับที่แต่ก่อนนี่ที่เป็นเกมงูกินหางอ่ะที่ว่าเราเขียนตารางมาเป็นรูปงูแล้วก็เอาลูกเต๋าทอยนะครับแล้วก็วิ่งตามลูกเต๋าใครที่ถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นก็ชนะอย่างเงี้ยเกม RPS Fight ก็จะเป็นประมาณนั้นครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือเราสามารถที่จะซื้อตัวละครได้นะครับแต่งตัวละครได้แต่งตัวได้แล้วก็สามารถที่สะสม เขาเรียกว่าอะไรครับคะแนนสะสมเลนสะสมอะไรต่างๆคนที่เล่นเยอะทอยลูกเต๋าได้เยอะๆเราวิ่งได้หลายก้าวนี่เขาจะจัดอันดับนะครับอันดับที่1ถึงเท่าไหร่นี้เขาก็จะมีรางวัลให้เป็นเหรียญ ACT นะครับสรุปแล้วก็คือการเล่นเกม RPS Fight ก็คือ ซื้อนะครับตัวละครแต่งตัวละครด้วยเหรียญ ACT แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ reward ที่ได้ออกมาจากการเล่นเกมก็จะได้เป็นเหรียญ ACT ด้วยเกมนี้ไม่ใช่ว่าใครเข้าเส้นชัยนี่ก่อนนี่จะได้รางวัลเยอะกว่านะครับแต่เป็นคนที่พูดง่ายคือมีดวงมีโชคในการทอยลูกเต๋าอ่ะพูดง่ายแล้วกันครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปดูนะครับคลิปที่ผมลงเมื่อคืนนี้นะครับเพราะเมื่อคืนนี้ผมมีโอกาสได้ดูไลฟ์สดนะครับการเทรด30 วันของอาจารย์แอ๊กนะครับก็เลยและอัด นะครับ ตอนที่เขาเปิดคลิปวิดีโอไว้ผมเข้าใจว่าผมน่าจะเป็นคนแรกนะครับ ที่เอาขึ้นYouTube ก่อนเพื่อนเลยนะครับ ลักษณะการเล่นเกมเพื่อนๆก็เข้าไปดูแล้วกันคลิปเก่าๆก่อนหน้าจะมาดูคลิปนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวอย่างเกมนะครับ RPS Fight นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมานั่นดีกว่าครับมา update ราคาเหรียญดีกว่าเหรียญตอนนี้เหรียญ ACT อยู่ที่ประมาณ 0.68622 นะครับดอลลาร์ต่อ 1 ACT ครับเมื่อคืนนี้ก็ราคาเหรียญก็ไป ทะลุไปที่ประมาณ 0.72 นะครับ ดอลลาร์ต่อ 1 ACT ก็แสดงว่า มันเป็นไปตามที่เราคาดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เพื่อนๆกับผมก็มาลุ้นกันแล้วกันนะครับ ว่าเหรียญ ACT นี่มันจะไปทะลุประมาณสัก 0.75 ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเหรียญก็คือมีทั้งคนเทขายมีทั้ง คนช้อนซื้อนะครับ ตอนนี้ แล้วผมตอนแรกนี่ผมชั่งจิตชั่งใจอยู่นะครับว่าถ้าราคาเหรียญมันขึ้นนะครับ ACT มันขึ้นนี่ ผมจะเอาไปฟาร์มต่อหรือว่าผมจะขายเอากำไรดีนะครับ ตอนนี้ผมยังคิดอยู่นะตอนนี้ เพราะว่าถ้าเราไปฟาร์มต่อก็คือ พอเรามาคิด reward ที่ได้ออกมาครับคูณจำนวนเงินครับของ ACT ครับที่เราคาดว่าเหรียญมันจะมีราคาประมาณนั้นประมาณนี้นะครับ ซึ่งในความรู้สึกผมก็คือเหรียญ ACT ครับที่มันซึมนานที่สุดคือประมาณ 0.25 หรือประมาณสัก 7 บาท 8 บาท 9 บาท 10 บาท ประมาณนี้ range มันนะครับ ดังนั้นก็คือถ้าหลังจากที่ปิด โหวตนะครับในการที่ลด reward ไปแล้วนี่เราก็ต้องไปลุ้นราคา ACT อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้เราก็ค่อยๆเขาเรียกว่าวิเคราะห์วิจัยไปของเราเองแล้วกันเนาะในความรู้สึกผมก็คือหลังจากที่ปิดเทรดนะครับ ราคาเหรียญ ACT น่าจะลงไปประมาณสัก 10 บาทผมดูนะครับแล้วก็ปิด reward ก็น่าจะ 10 บาทประมาณนั้น ยกเว้นว่าจะมีอะไรที่มันเป็นพิเศษพิเศษจริง ๆ อย่างเช่น อาจารย์เอ็กอาจจะเปิดกระดานเทรดนะเป็น Exchange เป็น Binance ได้นะอย่างประมาณนี้ครับเท่าที่เขาคุยกันนะที่เขาคุยกันในไลน์กลุ่มนะครับ ก็คือมีโอกาสที่ว่าบริษัท Binance ที่เป็นเจ้าของเหรียญ ACT นี่คือจะเปิด Exchange ของตัวเองก็คือเป็น Exchange ของ Binance นั่นเองนะครับตอนนี้ถ้าเป็น Exchange ได้ก็คือราคาเหรียญ ACT น่าจะขึ้นมากกว่านี้อย่างนี้ดีกว่าครับเพื่อนๆเนาะแต่ว่าภายในปีนี้ผมดูแล้วคือเป้าหมายของปีนี้นะครับประมาณสักให้ไม่ได้1 ACT เท่ากับ 1 เหรียญก็ถือว่าผมว่าไปตามเป้าแล้วนะ ถ้า1 ACT กับ 2 เหรียญ3 เหรียญนี่ผมเข้าใจว่า pool มันจะแตกนะเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะ unstake นะครับยอมเสีย penalty ตรงนั้นไปนะครับ เพื่อที่จะเอาเหรียญมาขายนะครับ เขาเรียกว่าครับ impermanent loss อะไรสักอย่างเป็นค่าความเสียหายที่มันไม่เสถียรอ่ะก็คือ ราคาเหรียญมันสูงขึ้นนะครับ มากกว่ามูลค่าของ pool ที่เราลงไปอ่ะประมาณนั้นเขาเรียกว่าประมาณนี้ มันจะทำให้เพื่อนๆหลายคนนี่แหก pool ครับแตก pool ก็คือ unstake เราเอาเหรียญมาขายได้กำไรมากกว่า ที่เราจะไปเก็บ reward มาขายนะครับ ซึ่งมันต้อง เขาเรียกว่าต้องเสี่ยงกับราคาว่าไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมันจะลงเนาะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองใช้สติในการคิดตึกตรองเอาแล้วกันเนาะว่า วันที่ 4 เนี้ยหลังจากที่ปิดโหวตซึ่งผมมั่นใจว่าน่าจะโหวตเยอะกว่านะครับ เยอะกว่าไม่ใช่ว่าคนเยอะกว่านะแต่ว่าเหรียญเยอะกว่าเพราะว่าบรรดาวาฬต่างๆนี่ที่เขามีเหรียญเยอะๆนี่เขาโหวต yes อยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่อยากให้ราคาเหรียญมันเฟ้อมากกว่านี้เขามีเหรียญอยู่ในมือเยอะครับพูดง่ายคือคนที่เขาเข้ามาก่อนในเหรียญ ACT เราต้องเข้าใจว่าเหรียญ ACT คือเป็นเหรียญ DeFanFi นะครับเป็นเหรียญสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์แอ๊กก่อนมีความเชื่อมั่นอาจารย์แอ๊กที่มีความเชื่อมั่นตั้งแต่มีข่าวว่า rug pull rug เพออะไรต่างๆเขายังถือเหรียญนี้ไว้นะครับอาจารย์แอ๊กก็ให้เครดิตคนกลุ่มนี้ก่อนซึ่งหมายถึงว่าเพื่อนๆหลายคนก็มีโอกาสได้รับไอ้ reward เยอะนะครับตั้งแต่ 2,000% 600% 400% ครับจนสุดท้ายถึงตอนนี้ก็คือ ช่วงท้ายของการเปิด pool ตัวนี้ก็คือก็จะเหลือประมาณ 160% ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็รอดูวันที่ 4 วันที่ 5 กันราคาเหรียญ ACT น่าจะ peak สุดนะครับรอบนี้น่าอยู่ประมาณสักคืนวันที่ 4 นะครับหลังจากที่ปิดโหวตนะครับเพราะเรายังสามารถที่จะนะครับ stake เหรียญนะครับเป็นเปิดฟาร์มได้จนถึงประมาณสัก6โมงเย็น5โมงเย็นของวันที่ 5 นะครับแต่เพื่อนๆนี่อย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่า transaction นี่มันจะเยอะช่วงนั้นเพราะว่าแต่ละคนก็แห่นะครับแห่ที่จะเอาอะไรครับเอาเหรียญนี่ไป stake พร้อมกันนะครับแล้วสำคัญที่สุดคือณวันนั้นวันที่ 4 วันที่ 5 คือเหรียญ ACT ที่ออกมาจาก 1,000x ที่เขาโอนคืนกลับมาที่เขาถอนเงินนะครับ เหรียญมันจะออกมาเยอะดังนั้นการทำธุรกรรมช่วงนั้นคือมันจะแออัดมากๆเลยดังนั้นเพื่อนๆก็อย่าชะล่าใจอย่างน้อยๆนะครับเช้าวันที่ 5 นะครับเช้าวันที่ 5 ประมาณเช้าวันที่อะไหรวันเสาร์เนี่ยที่ 5 ใช่ไหมเพื่อนๆก็ต้องรีบฟาร์มเลยแล้วครับไม่งั้นคือเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ทันหลายๆคนฟาร์มครั้งนี้แล้ว 2,000% ไม่ทันครับเพราะว่าระบบหมุนวนอยู่นะประมาณสัก2ชั่วโมงยังไม่ได้เลยครับตอนนี้ยังทำสัญญา smart contract ไม่ได้เลยดังนั้นก็คือ หลังจากปิดโหวตวันที่ 4 แล้วนี่เพื่อนๆก็รอดูราคาแล้วกันเมื่อคืนนั้นนะครับราคามันจะดีดขึ้นไปแค่ไหนก็ตามแสดงว่าราคาสูงสุดมันจะเป็นประมาณนั้นแล้วสำหรับรอบนี้นะครับถ้า1เหรียญคือ1เหรียญ1ดอลลาร์1 ACT กับ1ดอลลาร์ก็แสดงว่าราคาสูงสุดเท่านั้นแล้วซึ่งเป้าหมายผมก็คือในรอบนี้ที่เหรียญมันจะขึ้นนี่ผมว่าน่าจะประมาณสัก1 ACT เท่ากับ1ดอลลาร์นะครับแล้วผมค่อยมานั่งคิดอีกทีหนึ่งครับว่า จะเอาไป stake ต่อหรือว่าจะเอา หรือว่าจะขายเอาเงินมาเป็นก้อนแล้วก็เอาเงินก้อนนี้นะครับไปซื้อเหรียญที่อยู่กระดานข้างนอกดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือช่วงสงครามช่วงนี้ก็คือเหรียญ ACT ก็ดีกว่าเพื่อนนะพวกงานอะไรกันนะครับแต่ว่าเหรียญคริปโตต่างๆเหรียญเอาคอยเหรียญบิตคอยต่างๆนี้อยู่กระดานข้างนอกครับราคามันร่วงไปเกินครึ่งถ้าเราเอาขายนะครับเอากำไรจากการขาย ACT ที่ว่า1ดอลลาร์ต่อ1 ACT นี่เอาออกไปซื้อนะครับเหรียญที่เป็นเหรียญเอาคอยต่างๆที่ลดราคา 50% ช่วงนี้นะครับเกิน 50% เนี่ยเรามีโอกาสที่เวลาที่เหรียญมันดีดขึ้นครับซึ่งเป็นเหรียญที่อยู่ข้างนอกนะครับที่เป็นเหรียญอังคอยที่เขาซื้อขายกันอยู่แล้วนี่มันอย่างน้อยๆคือ2เท่าอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ2เท่าอยู่แล้วมันขึ้นอยู่แล้วนะครับตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนก็ตามภายในปีนี้มันขึ้นแน่นอนครับ ก็คือถ้าใครที่มีเงินเย็นก็น่าจะซื้อเก็บไว้นะเหรียญเอาคอยอยู่กระดานข้างนอกนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitazza Bitkub ต่างๆนี่สามารถเข้าไปซื้อตามกระดานต่างๆก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ก็8:17ราคา ACT ก็ 0.68 นะครับวันนี้ก็มาลุ้นแล้วกันว่ามันจะขึ้น 0.75 ได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็คือที่ผมอยากจะคุยกับเพื่อนๆอย่างหนึ่งก็คือให้เพื่อนๆติดตามนะครับ ก็คือ ราคา ACT แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งขายแล้วกันเพราะว่าผมดูแล้วคือราคา ACT นี่ยังขึ้นได้อีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันแค่ 0.68 0.72 แค่นั้นเองที่มันขึ้นนะครับ มันยังขึ้นได้อีกกว่านี้อีกนะครับ ครับตอนนี้เดี๋ยวเปิดรถก่อนนะครับ ก็ ผมว่ารอดูวันประมาณคืนวันที่ 4 นะหลังจากปิดโหวตแล้วกันเพื่อนๆอยากจะเทขายก็เทขายช่วงนั้นแล้วกันเนาะนะครับอันนี้ก็คือมาเจอกับเพื่อนๆสั้นๆ แล้วกัน ก็เกี่ยวกับเรื่อง GameFi ครับที่เขาเริ่มเปิดตัวเมื่อคืนนี้แล้วเปิดรายละเอียดให้ดูเมื่อคืนนี้ครับวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็ มาคุยกับเรื่องราคาเหรียญ ACT นะครับว่าเราควรจะปล่อยเหรียญช่วงไหนก็คือพูดง่ายๆคือสรุปก็คือประมาณวันที่4นะครับ4เดือนมีนาเนี่ยครับหลังจากที่ปิดโหวตแล้วนี่เหรียญ ACT มันจะขึ้น peak สุดนะครับช่วงนั้นแล้วก็เพื่อนๆอยากจะซื้ออยากจะขายก็ช่วงนั้นละกันนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งขายแล้วกันเหรียญมันราคาขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายังมีเหรียญตั้งเยอะครับที่อยู่ในกระเป๋าของพันเอ็กที่เขายังไม่โอนคืนกลับมาที่กระดานของเรานะครับที่กระเป๋าของ holder ที่เขาไป ที่ไป follow trade นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่ปิดเทรดนะครับ 30 วันแล้วนะครับ อาจารย์แอ็กก็จะทำการเทรดนะครับอยู่ที่ 1,000x.live นี่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดทุกวันเหมือนเคย อาจจะมีไลฟ์สดประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสักวัน 2 วันประมาณนี้อาทิตย์ละครั้ง 2 ครั้ง แต่ว่าเราสามารถที่จะเข้าไปนะครับ ซื้อขาย future ครับอยู่ที่กระดานพันเอ็กได้ครับโดยการกด follow อาจารย์แอ็กได้เหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือพอร์ตที่ follow อาจารย์แอ็กเนี่ยคือมันต้องมีจำนวนตั้งแต่ 5,000 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับถึงจะปลอดภัยเพราะว่ามันไม่เหมือนครั้งนี้นะครั้งนี้ก็คือ1,000ดอลลาร์ใช่ไหมแต่ครั้งต่อไปคืออาจารย์แอ็กจะเอาตังค์แล้วพูดง่ายคือแกจะเทรดเอาเหรียญเอารางวัลนะครับ เงินจาก future นี่เอามาพยุงราคาเหรียญ ACT พูดง่ายในการจะทำให้ราคา ACT เรานี่ไม่ร่วงลงไปนะครับตอนนี้เพราะว่าพันเอ็กก็ต้องซื้อเหรียญกลับมาคืนทยอยซื้อเหรียญนี่กลับมาจ่ายเป็นกำไรเป็นต้นทุนของ ACT ให้อาจารย์แอคอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็เพื่อนๆก็ลองติดตามดูกันถ้าใครที่พอร์ตน้อยกว่า 5,000 เหรียญนะครับหลังจากที่ปิดเทรด30 วันนี้ไม่ควรที่จะ follow อาจารย์แอคครับเพราะว่าต่อไปแกจะออกล็อตประมาณอย่างน้อยๆผมจำไม่ได้แล้วว่า 5,000 เหรียญหรือ 3,000 เหรียญน่าจะ 3,000 เหรียญนะที่อาจารย์แอคบอกว่าน่าจะ follow ตามอาจารย์ได้ปลอดภัยก็ประมาณ 3,000 เหรียญนะครับแล้ว fix lot อยู่ที่ 0.03 นะไม่ใช่ 5,000 เหรียญขออภัยครับตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะยังไงเพื่อนๆที่อยากจะ follow อาจารย์แน็กในการเทรด future เหมือนทุกวันนี้ครับได้กำไรเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆนะก็สามารถที่จะ follow ได้เหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดทุกวันกันเองแต่แกก็ยังเทรดทุกวันนี่แหละแกอาจจะหยุดไปถ่าย MV ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับแล้วก็กลับมาเทรดใหม่แต่ว่าเพื่อนๆต้องมีอย่างน้อยๆครับประมาณสัก 3,000 ดอลลาร์ถึงจะตามแกได้นะก็ฝากเพื่อนๆหน่อยละกันนะครับตอนนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนเพื่อนนะครับโชคดีในการซื้อขายเหรียญละกันนะครับเนาะครับมีอะไรก็อยากจะแนะนำอะไรก็คือก็ คุยกันอยู่ข้างล่างนี้แล้วกันครับถ้าผมตอบเร็วก็จะเข้ามาตอบเลยครับถ้าเห็นคำถามเร็วนะครับแต่ถ้าบางคนก็คืออาจจะเป็นวัน2วัน นี่ผมอาจจะไม่ได้มีเวลามาดู แชทนะครับก็ขออภัยเดี๋ยวก็พยายามจะตอบเพื่อนๆทุกคนนะครับเพราะว่ามันยังน้อยอยู่คนดูช่องนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าเผื่อคลิปนี้มันจะมีประโยชน์ต่อหลายๆคนนะครับเพราะว่า เหรียญ ACT ก็คือเป็นเหรียญที่มีอนาคตอยู่นะครับทุกวันนี้ก็คือบอกตรงครับก็ได้จากเหรียญ ACT นี่แหละครับค้าขายอย่างอื่นไม่ค่อยดีครับตอนนี้ ได้เหรียญ ACT ครับมันถึงทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แอ๊กจริงๆนะครับจากที่ผมไม่เคยรู้จักแกก็มารู้จักแกช่วงนี้แหละครับเยอะจริงๆแล้วก็ คาดว่า ผมอาจจะกันเงินส่วนหนึ่งครับจะทำกองทุนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปเทรด follow นะครับไม่ใช่เทรด follow ไปเทรด future อยู่ใน 1,000x ลองดูแล้วกันครับเพราะว่า30 วันที่เรานั่งดูก็คือแล้วน่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเทรด future ก็คือมันสามารถทำกำไรได้ทุกๆวันนะครับเหรียญขึ้นเหรียญลงทำกำไรได้หมดเลยขอให้เรานะครับเรียนรู้จากอาจารย์แอ๊กกันแล้วกันเนาะถือว่าเหรียญ ACT ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ใช้งานได้จริงนะครับฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันเนาะนะครับก็มีอะไรก็แชทคุยข้างล่างแล้วกันแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับถ้าใครที่ยังไม่มี ก็เรียกว่ายังไม่ได้เปิดกระดาน Bitazza ในการเทรดนะครับก็อย่าลืมครับกดสมัครตามลิงก์ข้างล่างได้นะครับ KYC แค่ประมาณไม่ถึง 24 ชั่วโมงก็สามารถเข้ามาได้แล้วนะครับแล้วก็ฝากเหรียญ BTZ ด้วยแล้วกันเดี๋ยวช่วงนี้เหรียญ BTZ จะซึมๆประมาณ 1.2 1.3 ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลงทุนเหรียญ BTZ นะครับก็ไปที่กระดาน BTZ Global นะครับแล้วก็ไปตั้งซื้อไว้อยู่ที่ประมาณสัก 0.1 แล้วกันถ้าราคา 0.1 นี่ผมว่าน่าซื้ออยู่นะช่วงนี้ 0.13 0.12 14 15 นี่อย่าเพิ่งเข้าครับเพราะว่าคนกำลังรอดูจังหวะการขายการซื้ออยู่นะครับวันนี้กำไรมันเป็นของคนที่มีเงินเย็นครับไม่ใช่เงินร้อนนะครับเพื่อนๆนะเหรียญ BTZ นี่ถ้าเหรียญอยู่ราคาต่ำกว่า 0.1 ครับเข้าไปซื้อได้เลยเก็บไว้ได้เลยครับมีโอกาสได้มากกว่านี้เพราะตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดกระดาน Exchange ต่างประเทศเลยนะครับแต่ว่าเขาได้ใบอนุญาตแล้วอยู่ที่ศรีลังกาเป็นประเทศแรกนะครับก็วันนี้ก็น่าจะพบกับเพื่อนๆอยู่ประมาณนี้นะก็เอาไว้มีอะไรก็คุยข้างล่างแล้วกันนะครับสวัสดีครับ